สีหน้าหนุ่มกรรชัยบอกทุกความรู้สึกหลังหมอพรทิพย์อธิบายการตรวจเส้นผม สีหน้าหนุ่มกรรชัยบอกทุกความรู้สึกหลังหมอพรทิพย์อธิบายการตรวจเส้นผม ติดตามกันมาอย่างเนิ่นนานกับคดีแตงโม นิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเวลาล่วงเลยเข้าสัปดาห์ที่สี่ แล้วนับตั้งแต่ดาราสาวพลัดตกน้ำเจ้าพระยากระทั่งถึงแก่ชีวิตทว่าดูเหมือนว่า เรื่องราวของคดีนี้จะยังไม่จบลงง่ายๆซึ่งล่าสุดในรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นพิธีกรและคราวนี้มีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และสมาชิกวุฒิสภาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรมาร่วมพูดคุย โดยในช่วงตอนหนึ่งคุณหมอพรทิพย์ได้อธิบายว่าตนเองติดใจสงสัยเรื่องการเก็บหลักฐานเกี่ยวกับเรือสปีดโบ๊ทว่าทำไม่ถึงได้ออกมาในลักษณะแบบนั้น คือไม่ละเอียดในการเก็บเพื่อนำไปพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับคดี เช่นเรืออยู่ในที่ที่ใครก็ได้สามารถเข้ามาดูได้ทุกเมื่อ และห้า คนบนเรือไม่ได้เก็บวัตถุพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งนี้เป็นประเด็นหลักที่ติดใจสงสัย และเกรงว่า แตงโมนิดาจะไม่ได้รับความยุติธรรมไม่วางใจว่าคุณแตงโมจะได้รับความเป็นธรรม หนึ่งคำที่ออกมาจากปากหมอชันสูตรคนดัง นอกจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้เอ่ยถามในโกนผมว่าถ้าหามีคนโกนหัวละไปจนเกลี้ยง แบบนี้จะสามารถตรวจหาอะไรได้ไหม หรือสามารถตรวจอะไรจากหนังศีรษะได้หรือไม่ ด้านหมอพรทิพย์ได้อธิบายว่าการที่จะนำเส้นผมไปตรวจจะต้องดึงออกมาตั้งแต่รากผม เพื่อนำไปตรวจสารเคมีต่างๆหรือแอลกอฮอล์ซึ่งถ้าได้มาตั้งแต่รากผมจะง่ายในการตรวจหาสารต่างๆ แต่ถ้าโกนผมไปแล้วต้องยอมรับว่ายากมากที่จะนำเส้นผมไปตรวจสารเหล่านี้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ผมเส้นผมที่ถูกตัดมาตรวจเนื่องจากจะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าตรงไหนโคนหรือปลาย การที่โกนผมจนเกลี้ยงไม่สามารถตรวจอะไรได้เพราะผมที่มันหล่นลงไปมันจะยากแล้ว เพราะไม่รู้ว่าอันไหนคือปลายหรือต้นตอ แต่ถ้าดูโครงสร้างอาจจะตรวจได้ แต่ว่าไม่ง่าย เพราะลักษณะการตัดไม่ว่าจะยังไงมันออกมาเหมือนกัน หนุ่มกรรชัยถามอีกว่าถ้าให้มันขึ้นมาใหม่แล้วจะสามารถนำไปตรวจได้ไหม หมอพรทิพย์ระบุว่าใช้ไม่ได้แล้ว เพราะผมที่ขึ้นใหม่จะมาจากเลือดของเราที่ไปล่อเลี้ยง ซึ่งเหมือนเป็นผลชุดใหม่เช่นกัน อีกทั้งของเก่าก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน ซึ่งผมที่ตัดอย่างไม่ได้ถ่ายหลักฐานไว้ทุกขั้นตอนจะไม่สามารถตรวจสอบได้แล้ว ซึ่งหลักฐานในลักษณะนี้ก็จะไม่นิยมนำมาใช้กัน เพราะไม่รู้ที่มาว่าตัดณจุดใด หนุ่มกรรชัยจึงได้ถามอีกว่าอันนี้ผมขอพูดกว้างๆนะ อย่างนี้ถ้าคนต้องการปกปิดเรื่องราวของการตรวจเส้นผมว่ามีสารเสพติดอะไรไหมก็ไปโกนผมทิ้งก็ได้สิ ซึ่งคุณหมอพันทิพย์ระบุว่าถูกต้องค่ะ หลังจากที่ได้ฟังคำอธิบายของอาจารย์หมอทำให้หนุ่มกรรชัยถึงกับมีสีหน้ากระจ่างในคำอธิบาย แต่อีกอึดใจพิธีกรคนดังก็มีสีหน้าที่บ่งบอกบางอย่างออกมาแทนใจคนไทยแล้ว พร้อมกับเอ่ยคำที่บอกว่า เขาเข้าใจใครสิ่งที่คุณหมออธิบายก่อนที่จะถามในประเด็นต่างๆกับคุณหมอต่อไป